ทำไมชูยี่ถึงสามารถมีอำนาจเหนือฉันตั้งแต่เด็ก
อย่าเลอะเทอะ ก่อนอื่นก็ตรวจสอบก่อนว่ามีที่ดินแปลงดีๆเหลืออยู่ไหม บางทีเราอาจซื้อที่ดินได้บางแปลงในขณะที่ข่าวยังไม่แพร่สะพัดออกไป
พ่อ ผมเพิ่งถามไป ที่ดินถูกซื้อไปทั้งหมดล่วงหน้าแล้ว
ใครเป็นคนซื้อ มีห้องสำหรับการเจรจาต่อรองด้วยเหรือ
เสี่ยวยี่เป็นคนซื้อที่ดินทั้งหมดในเขตอันเจียง รวมยอดทั้งหมด 20,000 ล้าน
อย่ามองฉันแบบนั้นสิ มันก็แค่ฟลุก
นายไปเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ทั้งตระกูลของเราแทบไม่มีเงินมากขนาดนั้น
มันเป็นเงินสกปรกอย่างแน่นอน ปู่ เราไม่สามารถปล่อยให้เขาพัวพันกับตระกูลเราได้
หน้อย นายคิดว่าทุกคนไร้ความสามารถเหมือนนายเหรอ ฉันแค่อยากบอกพวกนายทุกคนอย่างหนึ่ง ปราศจากความช่วยเหลือจากตระกูลของนาย ฉันชูยี่ ยังสามารถสร้างทางของฉันในโลกได้
สุดยอด ฉันรู้ว่านายทำได้อย่างแน่นอน พี่ใหญ่
ย่า น้องสาว อยู่หัว เราขอตัวก่อน เราจะมาเยี่ยมใหม่ในไม่ช้า พ่อ น้องสาว ไปกันเถอะ
พ่อ ประเมินรายได้ของชูยี่คราวนี้น่าจะมากกว่า100,000 ล้าน เราควรทำยังไงต่อไปดี
เราจะทำอะไรได้ล่ะ อยากปล้นงั้นเหรอ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราสมาชิกทุกคนของตระกูลชู ไม่จำเป็นต้องทำอะไรสุดโต่ง ตระกูลตกต่ำลงถึงเพียงนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน
ทำไมชูยี่ถึงได้กระแสไป ทำไมไม่เป็นฉัน ฉันไม่เชื่อ วันหนึ่ง ฉันจะเหยียบย่ำนาย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ